สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรียบร้อยแล้ว ทีมงานโทรหนึ่ง เริ่มเก็บงานแล้วครับ รถจะไม่มีวิ่งแล้ว โอ้ ใครดึง slope ข้างล่างวะ เดี๋ยวไปดูกัน SK 140 เราอยากไปดู slope ด้านล่างของเขานะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าทำงานได้สุดยอดไหม โอ้ สวัสดีครับ จับมือกัน สวัสดีครับ <laughs> มาต้องจับมือครับ ยอด <laughs> เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างก่อน โอ้ สุดยอด อันนี้เป็นคัน เดี๋ยวเราไปดู slope ข้างล่างว่าจะเนียบขนาดไหนครับ อ้าว ปล่อยให้เจ้าซานี่ครับ ดึง slope คันเดียว โอ้ อุ้ย ทำงานไหม ทำงานได้สุดยอดมาก เลยไปดู slope อันสวยๆ รถไม่มีวิ่งแล้ว จบ โอ้ บรรยากาศสุดยอดมาก เขาบอกว่าพรุ่งนี้จบ จบแน่นอน 100% ครับ slope สองชั้น เป็นหนึ่ง สอง สาม ไป เป็น berm <laughs> เดี๋ยวมาดูเขาดึง slope ครับ โอ้ แม่เจ้า สุดยอด ฝั่งโน้นก็เจ้าส้มลายครับ เอ๊ะ อันนี้ใครขับวะ จันชูหรือเปล่า ข้างบนจันสนครับ ช่วยกันดีมากเลยอ่ะ โอ้ มาทักทายครับ จับมือหน่อย ทุกครั้งมาต้องจับมือครับ ทุกคันครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้สุดยอด จันชู ทำไมดึง slope สวยแท้
ทำไม่มันเลย
ฮะ
ลงไม่ได้
slope ไม่ได้ป่ะ อันนี้นะ slope ไม่ได้ โอ้เกินไปแล้ว เสร็จไหมวันเนี้ย วันนี้เสร็จไหม วันนี้นะ พรุ่งนี้ล่ะ พรุ่งนี้ก็เสร็จ <laughs> อ๋อ2 วัน โอ้สวยงาม สวยงามมากจันชูนะ งานหลวงต้องจบยกให้เลยครับ จันชู เล่นซานนี่ครับ SY 205H ครับ DPC คันไหนก็ขับได้ ขอให้บอก ฝนมาก็ไม่มีปัญหาครับช่วงนี้ รถขนดินก็หมดแล้วหมดวาระ <laughs> มีแต่แมคโครมาแต่งครับ คอยแต่ง slope น่าจะ กักเก็บน้ำได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าขยายมาเยอะเหมือนกัน นั่นแหละใช้ได้ตลอดทั้งปีครับถ้าฝนมาเต็มนี้นะ ระวังตกด้วยจันชู เป็นห่วงเป็นห่วง <laughs> เกือบสุดบูมครับ เจ้าส้มลายก็ให้ทำงานง่ายๆไปครับเคลียร์ดินด้านบนโอ้ไม่ง่ายหรอกทุกคนต้องรู้หน้าที่ของตัวเองครับ เอาดินที่ เจ้าซานนี่โยนไปครับ มีแต่ระดับฝีมือเลยนะ คนมาขับคนทำงานหลวงเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา หาฝีมือเทียบยาก <laughs> และอีกอย่างหนึ่งคนขับ ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ น้อย นอกนั้นมีแต่ฝีมือใหม่ๆครับฝีมือใหม่ๆก็ใช้เวลา นานเหมือนกันกว่าจะเป็นครับกว่าจะ เป็นงานนะ ไม่ใช่ว่า เดือนสองเดือนปีสองปีนะ ปีสองปีนี่ถือว่าไม่เท่าไหร่นะ มันต้องผ่านนู่นนะขับแมคโครต้องผ่านโปรประมาณ 4-5 ปีไป <laughs> ถึงจะสุดยอด ปีสองปีนี้ถือว่ายังเรียนรู้อีกเยอะ ต้องฝึกปรือกับ ระดับปรมาจารย์อีกเยอะ ที่เก่งก็ไม่ได้ว่านะ <laughs> เก่งก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ก็ถือว่าเก่งไปคนที่ยังไม่เก่งก็ พยายามฝึกฝนแล้วก็พัฒนาฝีมือตัวเองครับเพื่อจะเรียกค่าแรงเยอะๆเลอะๆเอาเยอะๆอะไรประมาณนี้ครับ ค่าแรงนี่ไม่ต่ำอย่างต่ำๆเลยนะ 20,000 อัพครับคนขับแมคโครอ่ะ ถ้าทำงานระดับนี้นะ ไม่รวม OT ไม่รวมค่ารักษารถค่าดูแลรถมีเยอะแยะครับ นอนเฝ้ารถอะไรประมาณนี้ ค่าชั่วโมงก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันครับ น่าจะตกชั่วโมงละ100-200น่าจะได้ ทั้งเดือนทั้งโอ้ อันนี้พูดถึงแค่เฉพาะรายเดือนนะไม่20,000 อัพแล้วกัน ตามที่เราคำนวณเฉยๆตามที่เขาหลุดปาก บอกเราอะ ถ้าไม่ฝีมือก็อยู่ที่ประมาณ 18,000 17,000 18,000 19,000อะไรประมาณนี้ ค่า OT ก็ตั้งหากครับ ฝั่งโน้นก็เจ้า ดีวิลลอนครับ